สวัสดีจ้า นี่คือคนไทย
มึงเบิ่งอันที่สวนด้วย
มึงสู้ไหม
ไทยไทยไทยเด้อ
ไทย นี่หน้ากำมาเตะ
เบิ้งเขาปล่อยออกมา
ปล่อยคนไทยคนจีนมาเฮ็ดงาน มาถิ่มทั้งผู้จ้าเบิ้งโลด
เบิ้งให้ผู้ยิ่งยกป่ามันมีที่ไหนยกอยู่หรอ
ชิงกุลา
ชิงขุลา
กัมบาเตะ
ชิงขุลาว่าแต่มันไง
อ่ะสอบถามเจ๊หญิงเจ๊
ยกยก
เป็นไงบ้างนก
ยก เอาพี่ปลายก
ดูการทำงานแต่ละคนเขามาปล่อยขึ้นเขา
มากินสี่มึงเอ้ย
เออ
กลับเมื่อกล้ามกูคือ
ลำบากขนาดนี้มีอีกบ่เงินจะได้น้อย
ปานนักมวยพะนะ หนึ่งสอง
เอายังไงดูคนข้างล่างดู
พี่ปลามา ยกพี่ปลา
ครับแม่โรงงานแม่หยัง
ปลายก
เออ
ทีโกง
บังบัง
ปล่อยมาจากปล่อยมาขึ้น
ไอ้ยามา
เอามาถิ่มไปทั้งคู่แล้วก็ดีมพวกกูเนาะเบิ่งมีแต่ต่างดาวเฮ็ดงาน
เบิ้งเจ้าว่า
คุยเอ้ย
เอาพี่ปลายก
ปานว่ากูบ่แม่นคนเนาะ
เบิ้งมาให้ยก ผู้ยิ่งกับผู้ชายเห็นงานซ้ำกันเด้อ
อืมเบิ่ง
นี่ไหนลูก
นี่ละ
กูนั่ง
แม่
ตามมาบัดนี้
เบิ้งยกบ่เนี่ย เจ้าว่า
ดูจ้าเฮ็ดผู้เดียวปล่อยคนไป
เห็นไหม
มึงเอาโลดเด้อสิจังไดมาจังได
โรงงานนี่ใครอยากมามาดูนะกะชิเรโตโกะโชกุฮีหนึ่งผู้ใดอยากมา
โทษ
มาโลดนี่แหละความลำบากอ่ะ
ลงให้อีตูนให้เป็นลูกผู้ชายซะ
นี่ละ
เบิ่งโลด
ได้หลายกูบ่ปากดอกเย็นมือกับเย็นมือ
เบิ่งเย็นมือกับเย็นมือ
โอ้ยได้สุมู
นี่เด้อยังไม่พอสุรุ่ยอีกต่างหาก
อืม เบิ่งโลดการยกป่าคันว่ามีผู้คนสอนกันใส่ผู้เดียวแล้ว
เออเอาอึบ
เบิ่งคนโยกรถ
เมื่อพี่ป่าเมื่อกี้มา
เบิ่งเป็นความโลจ้านี่
มันก็เรียกตนซาด
นี่แหละแล้วยังลำพังควบอ้วนก็เอาบ่ไหวเดาก็ยังให้มายังที่มาอีก
มันก็เรียกตนครับเพื่อสิได้เงินเขา
ไผมาขอกินเราด่าแม่มโลดบัดเนี่ย
หยุดแม่นโลด
หยุดรถแล้วจะหยุดก็หยุด
พี่ปาบอกเขาเจ้าแม่เหตุงานยากเลยได้เงินเขาท่านมาขอกินเราน่ะ
แม่ จะได้เงิน เงินนี่เบิ่งเอารถเด้อ
ด่าโลด
กลับไปนี่ ตาย
เฮ็ดงานไปก็อยากสิให้ไปแต่ว่า
เรื่องอะ
อย่าไห่ถอมายก
บ่ให้แม่มันดอก
ฮะ
อี
อันนี้คือ
สร้างมันให้เสียน้ำตายหมามันหยัง
เบิ่งรถเด้อแต่เหลือตน
พวกแม่มันนี่
วันนี้ค่ะรักษาพยาบาลก็ได้ออกเองแย่แบบเนี้ย
นี่นะ
ช่วยเอ้ย